สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน People Playground นะครับ คือที่ผมมาอัดเกมนี้ก็พอดีว่าทุกคนอาจจะเบื่อที่ผมเล่น Roblox ก็ได้นะ แบบ เอ้ยทำไมมึงไม่เล่นเกมอื่นมึงวะ GTA PUBG อะไรไม่รู้ อ่ะ ก็โอเคนะ ผมก็เกมนี้ผมก็จะมาสอนเล่นนะครับ ซึ่งตัวเกมที่ผมโหลดมาเป็นเวอร์ชันแท้นะครับ ซื้อใน Steam นะครับลดราคาตอนนี้ไม่มีลดราคาแล้วนะ หมดเขตแล้วนะ ใครที่พลาดไปก็เสียใจเลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะเดี๋ยวไปสอนเล่นกันเลยดีกว่าคลิปนี้ก็สอนเล่นนะ ใครที่ไม่เคยเล่น หรือเพิ่งเล่นก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของเถื่อนนี่ เดี๋ยวผมค่อยสอนโหลดแล้วกันนะ โอเค งั้น เดี๋ยวคลิปนี้ก็สอนเล่นไปก่อนนะ ส่วน mod อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมสอนคลิปหน้าแล้วกันนะ วิธีการเสกคนเสกอาวุธอะไรพวกนี้ครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นแถบตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นคน อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะ อันนี้ไม่เกี่ยวเป็น mod นี่อันนี้ของ อันนี้เป็นที่ผม อันนี้ผมไม่ได้ลง mod นะอันเนี้ยที่มันไม่มีขอบขอบนะนั่นแหละครับ คือที่มันเป็นของเกมนะ นี่กด E กด E นะครับ เป็นเสกให้มันหันไปทางนี้นะ ส่วน Q นะครับ ให้มันหันไปทางนี้นะ ก็สามารถจับทุบแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนเลย อ่ะ ส่วนลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะครับ จะเป็น เนี่ยมันจะเป็นการบังคับมุมกล้องนะครับ ส่วนวิธีการทำให้มันถือพวกมีดดาบพวกนี้ปืนอะไรพวกนี้ก็กดเสกอาวุธมาก่อนนะ ผมจะเป็นคาตานะที่ผมเพิ่งลง mod มาแล้วกันนะ แล้วก็กด เอ๊ะ จะสังเกตได้ว่าถ้ามันจะมีตรงขอบขอบสีเขียวเนี่ย ตรงแขนเนี่ย อ่ะ ชี้ไปแล้วก็กดค้างนะครับ กดค้างแล้วก็กด space bar นะ เป็นการหยุดเวลานะ เราดู จากนั้นแล้วก็ลากอาวุธมาอย่างนี้เลย แล้วก็กด F กด F นะครับ อ้าว โอเค กด F นี่ มันก็จะถือแล้วนะ นี่ แต่อาวุธบางอย่างมันก็จะหนักเนาะ ก็วิธีการทำให้มันเบาก็กดคลิกขวาที่อาวุธนะครับ แล้วก็กด make with อะไรเนี่ย ก็เนี่ยครับ มันก็จะเบาขึ้นเนาะ แล้วพอเราปล่อย มันก็จะลอยเคว้งคว้างอย่างเงี้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One hour later.
เนี่ยมันจะลอยอย่างนี้เหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงนะ นี่นี่โอเค ส่วนถ้าเกิดว่าแบบ เนี่ยผมเสกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยแล้วผมลบไม่เป็นนะครับ คือถ้าเนี่ยสมมตินะ ถ้ามันมีคนตายใช่ไหมแล้วมันมีเลือดเนี่ยแบบเงี้ย ถ้ากด clear living นะคือมันจะเคลียร์แค่ไอ้พวก ที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตพวกคนพวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เดี๋ยว หุ่นยนต์มันไม่มีชีวิตปะวะ มันเป็นโปรแกรมเนี่ยคือมันจะสามารถลบได้แค่หุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็กอสเนี่ยเนี่ย อุ้ยยิงนี่พอกด clear live ไปนะคือมันจะลบ แค่ คนหุ่นยนต์แล้วก็พวก เนี่ย หรือถ้าเป็น clear everything เนี่ยคือมันจะ ลบคราบเลือดเลยนะเนี่ยกด clear everything นี่มันจะลบคราบเลือดไปนะ แล้วก็ วิธีการยิงปืน นะ นี่อันนี้ปืน นี่ ก็ให้กด ถ้าเกิดว่ากด ชี้ไปที่ปืนแล้วก็กด F มันจะยิงไม่รัวนะครับถ้าเกิด ว่ากด ค้างไว้เนี่ยแล้วเลื่อนไปไหนก็ได้นะแล้วก็ ยิงมันจะรัวกว่านะแล้วก็สามารถ ให้คน ถือปืนได้นะนี่ ก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะ ก็ ผมเห็นบางคนเนี่ยเขาใช้เขาทำให้ คนเนี่ยสามารถถือปืนสองข้างได้นะซึ่งผมพยายามแล้วคือมันต้องพยายามที่สุดอะ คือมันต้องใช้ความพยายามนี่แหละนะ นี่ อุ๊ย ก็ผิดคือมันต้องใช้ความพยายามคือผมก็ไม่รู้ว่ามันถือปืนสองข้างไง ผมก็ทำแบบนี้เนี่ยแบบนี้ เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ จนมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอเคแล้วก็ ถ้าเกิดแล้วก็กด G มันจะเป็นการ slow motion นะครับผมนะ นี่ กด G มันจะเป็นการ slow motion อย่างนี้นี่ แล้วก็ขว้างมีด เอาไม่โดน เอาใหม่สามารถขว้างมีดได้นะเกมนี้ จ้อนี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น นิวเคลียร์ ระเบิดไดนาไมต์อะไรอันนี้ระเบิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอ้ นี่แล้วก็ส่วน รถ นี่ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะ คือผมไปลง mod มา นี่อันนี้ของเกมนะ นี่ ที่มันไม่มีขอบขอบเนี่ยคือของเกมนะ นี่วิธีการสตาร์ทรถก็กด F เนาะ นี่มันก็จะไปเลย ก็ส่วนวิธีการ save แบบนี้ เนี่ยแบบนี้ ขอลบอันนี้ก่อนคืออันนี้มันไม่มี คือมันใช้อะไรไม่ได้เลยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย โอเคแล้วเราก็ลบ โอเคอะ ส่วนวิธีการ save นะครับ สมมติว่าเนี่ยผมเสกคนโง่ๆมาให้มันถือดาบคาตานะเนี่ยครับ เนี่ยให้มันถือดาบคาตานะเนี่ย มันถือไม่ได้ What
Later.
โอเคอ่ะนี่สมมติให้มันถือดาบคาตานะใช่ไหมแล้วแบบขี้เกียจให้มันถือเอ้ยขี้เกียจแบบว่าจับนู่นจับนี่ให้มันถืออะไรเงี้ย ก็กดลาก กดเมาส์ค้างอะกด พูดว่าไงกดเมาส์ซ้ายค้างอ่ะ ลากมาอย่างเงี้ย เหมือนที่ลากในเดสก์ท็อปอ่ะ ก็กดคลิกขวาตรงไหนก็ได้ ก็ กด save ตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์เลยก็ได้ แล้วเราก็กด save นี่ แล้วมันก็จะอยู่ในนี่ครับ location เนี่ยโล อะไรเนี่ยแหละไม่ใช่ location นี่มันอันนี้เลย นี่ของผมนะ นี่ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ก็สามารถ save ได้เลยนะ แบบอยากจะสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้นะ โอเค ก็อันนี้จะเป็น พวก มันจะเป็น object นะ ก็ดัมเบล ตูม เละ ไม่ถือกับเละหรอก ส่วนปืนก็สามารถไปลง mod ได้นะ นี่สามารถลง mod ได้ นี่ ส่วนผมนะเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำให้ไปซื้อเกมแท้ดีกว่า โอเค คือผมลองแล้วเกมแท้ไอ้เกมเถื่อนมัน save ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นวงจรนะ เหมือนจะเป็นแบบพวกไฟฟ้าพวกนี้นะ เดี๋ยว ถ้า ผมอยากจะทำ เกมแบบนี้อีกก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้ผมทำเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมก็อาจจะทำคลิปแนะนำในพวกนี้ก็ได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มา เปลี่ยนบรรยากาศนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็บาย เจอกัน